สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ สหายชาวพระเครื่องนะครับ ทุกๆท่านนะครับก็มาพบกันนะครับกับผม เก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมมาส่องพระนะครับ มาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ ผมกันเช่นเคยนะครับเนาะ ก็วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มาชมนะครับ พระกริ่งฤาษีนะครับ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ผม นี่นะครับ นี่นะครับ ถ้านะครับเนาะ เนื้อหาจะจัดอย่างนี้นะครับเนาะ นะครับ เนื้อหาจะจัดอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตานะครับ ผม นะครับ มีลุ้นเลยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เนี่ย ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะมาดูเนื้อหาว่าจัดยังไงนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ พระรุ่นนี้นะนะครับพระกริ่งฤาษีของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ ออกวัดท่ามะไฟนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับปีสองสี่หกศูนย์นะครับผม ก็ถือเป็นยุค ปลายๆของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเพราะท่านมรณภาพปี สองสี่หกสี่นะครับผมนะครับ นี่นะครับ เนี่ยคร่าวๆนะเพื่อนๆพี่เห็นไหมครับเนี่ย คราบดินขี้เบ้าแห้งๆนะครับผมเนาะก็ดูองค์รวมก่อนนะเพื่อนๆพี่นะครับเนี่ย ดูนะครับเนาะวันนาโลหะก่อนเลยนะนะครับความเก่าของวันนาโลหะนะครับ เดี๋ยวค่อยลงกล้องนะนะครับดูองค์รวมไปก่อนนะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ ชัดไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะครับนี่ ก็ดูนะครับเนาะวันหน้าโลหะก่อนเลยนะเพื่อนๆพี่นะครับนี่ครับ กับนี่ครับขี้เบ้านะเพื่อนๆพี่นะครับ ขี้เบ้าต้องแห้งนะนะครับ เพราะขี้เบ้าเนี่ยนะครับเขาเหมือน เขาพอก หุ่นเทียนไว้ตั้งแต่ตอนที่ ตอนที่สำรอกหุ่นเทียนนะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วดินขี้เบ้านะ เขาโดนโลหะนะครับนะโลหะเนี่ยนะครับร้อนกี่ร้อยองศานะเพื่อนๆพี่นะครับเทเข้าไป มันต้องเกิดการไหม้นะครับการไหม้มันต้องแห้งนะครับ มันต้องแห้งมันไม่มันไม่เยิ้มเยิ้ม มันไม่เยิ้ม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 คืออะไรเพื่อนๆพี่ๆนะครับเยิ้มเยิ้มก็คือนะครับ เอามาโปะทีหลังไงครับเพื่อนๆพี่นะครับทำเป็นดำๆนะครับเยิ้มๆนะครับ จริงๆธรรมชาติก็คือมันต้องแห้งนะครับนะครับเพราะมันโดนความร้อนไงครับเพื่อนๆพี่มันต้องไหม้อะ คล้ายๆดินมันไหม้นะครับดินขี้งัวมันไหม้นะครับผมนะครับ แล้วก็นะครับเช่นเคยนะครับเนาะดูพระเก่านะครับ ต้องดูธรรมชาติความเก่านะครับธรรมชาติความเก่าก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คือสนิมนี่ครับเพื่อนๆพี่นะครับดูนะครับ เห็นไหมครับเนาะตามแขนตามซอกเนี่ยเห็นไหมครับคราบสนิมนะครับเนี่ย นะครับสนิมเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสนิมนะครับผม เล่นพระเก่านะครับเนาะไม่ดูสนิมมันเป็นไปไม่ได้นะเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับ เพราะสนิมมันเป็นการบอก ความเก่าของของสิ่งนั้นนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับนี่นะครับแล้วก็ ตะไบต้องเก่านะเพื่อนๆพี่ๆนะครับองค์นี้เขาแต่งเก่ามานะ เห็นไหมครับเขาแต่งเก่ามา ต้องเก่านะเพื่อนๆพี่ๆนะครับไม่ใช่รอยลูกหนูนะไม่ใช่ดูเป็นรอยปั่นลูกหนูเครื่องมือสมัยใหม่นะนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับตะไบเก่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ก่อนลงกล้องนะพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะครับผมก็ผมมักจะบอกเสมอนะ นะครับ การเล่นพระนะครับ มันไม่ได้จะเล่นเฉพาะพระหลักแสนหลักล้านนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับหลักร้อยหลักพันมันก็เล่นได้นะครับผม ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็ พระนะเขี่ยกองนะครับ มาโอยี่สิบนะครับขายขายสองร้อยนะครับเนาะ สิบเท่านะครับผมถ้าเขา ลงทุนกับพระไปล้านหนึ่งนะครับสิบเท่าเขามีเงินสิบล้านนะครับ แต่คนมือใหญ่ๆขายเป็นล้านนะครับเนาะ คุณซื้อมาล้านหนึ่งคุณขายได้ถึงสิบล้านหรือเปล่านะครับนะครับ พระแพงมันก็ต้องเบียดนะครับต่างคนต่างรู้นะครับคนขายพระเป็นล้านได้นะครับก็ต้องเบียดกันไปเบียดกันมานะครับ มันไม่มีวันถึงนะครับถึงขายได้จริงนะครับสิบล้านจริงซื้อมาองค์หนึ่งขายได้สิบล้านจริงนะครับ คุณก็ต้องนะครับติดกับคำว่ารับประกันตลอดชีวิตคุณนะครับแต่พระเขี่ยกองมายี่สิบขายสองร้อยเขาขายชิวๆครับนะ ใช้เงินกินได้เลยนะครับคนเล่นพระหลักร้อยนี่ซื้อขายหลักร้อยเขาไม่คิดอะไรกันมากนะครับเนาะเขาสบายๆนะครับ ลงทุนล้านหนึ่งเขาได้สิบล้านเหมือนกันนะครับแต่เขาสบายๆนะครับผม แต่ ล้านหนึ่งคุณซื้อมาล้านหนึ่งขายสิบล้านคุณต้องนะครับ คุณต้องแบกกับคำว่ารับประกันไปตลอดชีวิตคุณนะครับผม แล้วพระในตำนานนะครับเป็นจะหรือพระเก่าๆพระในตำนานนะครับวิธีการดูมันไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะพูดง่ายๆนะครับพระดังๆของเน็ตไอดอลนะครับเนาะ ดูพระสมเด็จนะครับ ชี้นู่นชี้นี่มีเหมือนกันสักองค์หรือเปล่าครับนะครับพระหลวงพ่อเงินเหมือนกันไหมครับ เห็นไหมครับ มันต่างคนต่างดูไม่เงินไม่ไม่ไอไม่เหมือนกันนะครับวันหนึ่งเขาซื้อผ้าคุณสิบล้าน เขาไปแห่เขาไปเช็คกับอีกคนหนึ่งนะ ก็มีปัญหาขึ้นมาก็ตามแก้ไปเรื่อยๆนะครับก็ตลอดชีวิตเขานั่นแหละครับนะครับ คนดูพระนะใครมีเงินมีอำนาจก็เป็น พระในตำนานเนาะก็เป็นเหมือนคนขีดชะตา พระนั้นนะครับเนาะเพราะ บางคนเขาเกิดมาใหม่เขาไม่มีความรู้จริงๆนะครับเขาก็คิดว่าอาคนดังมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ มันก็แห่ตามกันไปนะครับมันก็ประมาณนั้นนะเพื่อนๆพี่นะครับ ก็เล่นพระนะบางทีอ่ะเพื่อนๆพี่เหมือนคนขายรถนะนะครับคนเต็นท์รถนะง่ายๆนะครับ บางคนนะครับ เต็นท์ไหนขายเบนซ์ขาย บี เอ็ม นะครับรถสปอร์ตนำเข้านะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ คันละหลายสิบล้านนะเพื่อนๆพี่ๆนะ คุณก็ขายไปนะครับแต่คุณจะไปว่าเต็นท์รถมือสองเก่าๆไม่ได้นะว่ารถเขาไม่ดีนะครับอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นะ นะครับมันไม่สมควรนะเพื่อนๆพี่นะคุณจะขายจะโฆษณาของคุณก็โฆษณาไปนะครับเนาะ ซื้อเบนซ์คุณนะครับเนาะสิบล้านนะครับเนาะโอ้ วิเศษไม่ต้องกินข้าวเดือนนึงก็อิ่มทิพย์ครับนะซื้อสิบล้านนะก็โฆษณาไปสิครับนะครับ อย่าแต่อย่าไปบอกว่าเต้นรถมือสองมันไม่ดีนะครับมันเก่ามันอย่างนั้นไม่ไม่ได้นะมันไม่มีนะครับเล่นพระเหมือนกันนะครับ คุณจะขายเป็นแสนเป็นล้านก็ขายไปนะครับแต่อย่าไปว่าคนที่ เล่นพระหลักร้อยหลักพันนะเพื่อนๆพี่นะครับมันเป็นวิถีใครวิถีมันนะเพื่อนๆพี่นะครับ เล่นพระแพงอย่างแรกเลยก็ต้องมีทุนใช่ไหมครับเนาะแล้วต้นทุนการในชีวิตคนเราไม่เหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกันนะขายรถแพงรถถูกมันก็เหมือนกันนะครับบางทีต้นทุนเขาก็ต่างกันแล้วนะครับ ก็ขายไปโฆษณาอะไรก็โฆษณาไปนะครับแต่ แต่ไม่ควรไปว่าอีก คือไม่ควรว่ากันนะ มันจะดีกว่านะครับเดินใครเดินมัน นะครับก็ถ้า คุณไปบูลลี่ว่านะครับ เต็นท์รถกระบะเก่ามือสองไม่ดีไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเขาย้อนถามกลับคุณล่ะนะครับ รถสปอร์ตคุณบรรทุกข้าวโพดนะครับบรรทุกปาล์มออกจากไร่ได้ได้ได้เหมือนรถกระบะเก่ามือสองเขาหรือเปล่า คุณจะตอบว่ายังไงใครบรรทุกได้เยอะกว่ากันคุณกล้าแข่งกับเขาไหมล่ะ นะครับเหรียญมันมีสองด้านนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับมันแล้วแต่คุณจะมองมากกว่า คุณโฆษณาไปเลยครับนะสิบล้านไม่ต้องกินข้าวเดือนนึงก็อิ่มทิพย์ครับซื้อเบนซ์ผมสิบล้าน ก็โฆษณาไปสิครับเนาะนะครับใครจะเชื่อคุณก็อันนั้นก็แล้วแต่เขา นะครับ ก็แค่นั้นเองนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มากันต่อนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็แวบไปหน่อยนะเพื่อนๆพี่ก็ ก็ดูพระกับผมเนี่ยก็แชร์ประสบการณ์กันไปนะเพื่อนๆพี่พูดคุยกันนะ นะครับตาม วิธีคนชอบพระเหมือนกันนะนะครับเพื่อนๆพี่ ก็มาครับเนาะนี่ครับ ก็พระกริ่งฤาษีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผมเนาะ ถ้าเนื้อหาอย่างนี้นะครับเนาะเป็นพิมพ์นิยมหรือพิมพ์ขี้ตาก็นะครับ นี่ครับก็น่าลุ้นเลยนะครับผมมาครับเพื่อนๆพี่ ก็ก่อนอื่นนะครับดินขี้เบ้านะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับเนาะ ดินขี้เบ้าต้องแห้งนะ นะครับ เพราะเขา พ่อขุนเทียนนะครับผมการความร้อนนะครับ นี่นะครับ แล้วเวลาหุ่นไอ้ดินขี้เบ้ามันเจอความร้อนของโลหะที่เทลงไปนะครับมันต้องแห้งนะครับ ถ้าเป็นดินขี้เบ้าใบที่เขาทำเขาจะมาโปะทีหลังนะนะครับมันจะเยิ้มๆนะครับ มันต้องแห้งนะครับผมนี่ครับก่อนอื่นเลยนะนะครับ นี่ครับแล้วก็ดูเนื้อหาโลหะนะเห็นไหมครับ เป็นเกล็ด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 นะครับเนาะอย่างที่รู้กันนะครับผมนะครับพระหล่อโบราณสมัยก่อนสุมสุมฟืนนะครับ แล้วโลหะผสมเขา จุดหลอมเหลวนะครับจุดเดือดเขาไม่เท่ากันนะครับ มันก็แบบหลอมเหลวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์กับหลอมเหลวแค่ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่พอน้ำน้ำแต่มันยังไม่ถึงจุดของมันนะครับนี่ครับ มันก็จะเป็นผสมกันอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ แล้วก็รอยตะไบเก่าเห็นไหมครับนะครับตะไบเก่านะครับผม นี่นะครับ ขี้เบ้าเห็นไหมครับ ตะไบเก่านะครับผม แล้วก็นะครับขาดไม่ได้นะสนิมนะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับสนิมนะครับ เส้นของเก่ามันต้องมีสนิมนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับมันเป็นธรรมชาติของความเก่าของ เนื้อหาของ พระที่เอามาสร้างนะ สนิมมันเป็นสนิมโลหะอยู่แล้วนะครับเนาะพระก็สร้างมาจากเนื้อโลหะนะครับมันก็แค่นั้นเองอะตะกะแค่นั้นเองนะเพื่อนๆพี่นะครับ เห็นไหมครับสนิมนะครับผม สนิมนะครับนี่ครับเห็นไหมครับตามร่องนะครับ สนิมน้อยเยอะต้องมีนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไม่อยากให้พลาดตรงจุดนี้นะ ผมจะเน้นตลอดนะครับเนี่ยด้านหลังด้านล่างนะเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับก็องค์รวมนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ หัวหน้าโลหะปึ๊บปึ๊บนะครับเนาะการไม่รวมกันการอะไรของ นี่ครับของโลหะผสมนะนะครับเป็นเกล็ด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 เนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ไปพายนะครับผม แล้วก็ดินขี้เบ้านะครับเนาะ นะครับเขาพอกนะครับ เขาพอกก่อนที่จะเอาดินมามาเขาพอกก่อนที่จะเอาดินมาครอบ ครอบหุ่นเทียนนะเพื่อที่จะสำรอกหุ่นหุ่นหุ่นเทียนนะครับเนาะ การหุ่นเทียนเกาะขี้ดินนะแล้วก็เวลาเทความร้อนลงไปนะครับ แล้วก็ดินที่ที่ครอบที่ครอบหุ่นเทียนไว้จะได้ไม่แตกนะนะครับเพราะไอ้พวกดินขี้งัวเนี่ย มันมีความยืดหยุ่นสูงนะเพื่อนๆพี่นะครับคนโบราณเขาถึงเอาไปทำสังเวียนไก่ชนไง เพื่อก้อยไก่จะไม่ได้แตกนะเพราะเขามีความหนึบความนุ่มนะครับผมนะครับมันเป็นภูมิปัญญาของคนโบราณนะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วตอนนี้พอมันเจอโลหะนะครับมันเจอโลหะที่เทลงไปนะครับผมนี่ครับมันต้องมีความแห้งเพราะมันไหม้ไงครับ นะครับน้ำโลหะในกี่ร้อยองศาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมันต้องแห้งนะครับไอ้เยิ้มๆฉ่ำๆนะมาโปะทีหลังนะครับผมแล้วก็รอยตะไบนะครับตะไบต้องเก่านะครับผม แล้วก็สนิมนะครับนี่ เห็นไหมครับ สนิมมันบ่งบอกถึงความความความเก่านะครับเนาะผ่าสร้างมาจากเนื้อโลหะนะครับนี่ครับ สนิมนะครับ นี่ นี่นะครับก็ สักหน่อยนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ผมจะเน้นว่าสนิมมันสำคัญยังไงนะนะครับ จะได้แบบ ไปด้วยกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ นี่นะเพื่อนๆพี่ๆกึ๊บนี่ นี่เลยดีกว่านะครับ เห็นไหมครับ สนิมนะครับผมไม่พูดถึงตำหนิอะไรนะนะครับ พิมพ์อะไรก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆพี่แต่สิ่งที่มีหลายๆพิมพ์นะครับสิ่งที่มีเหมือนกันสนิมเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ สนิมนะครับ เมื่อกี้พิมพ์ขี้ตานะนะครับพิมพ์ไม่เหมือนกันเห็นไหมแต่สิ่งหนึ่งที่มีเหมือนกันก็คือสนิมนะครับผม เพราะมันเป็นบ่งเป็นบ่งบอกถึงความเก่าของ ของพระไงครับนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับสนิมตามซอกเห็นไหมครับ นะ อันนี้ก็พิมพ์นิยมนะเพื่อนๆพี่ๆเดี๋ยว นะครับ จะได้ดูแบบเออเปรียบเทียบหลายๆพิมพ์นะนี่ครับ เห็นไหมครับจอบนะครับจอบใหญ่นะครับเห็นไหมครับสนิมนะครับ สนิมเห็นไหมครับ จะพิมพ์อะไรจะจอบอะไรนะครับเนาะจะพิมพ์ไหนพิมพ์อะไรนะครับเห็นไหมครับสนิมนะครับ จะพิมพ์อะไรก็ช่างนะครับอันนี้พิมพ์ขี้ตานะจะพิมพ์อะไรก็ช่างนะเพื่อนๆพี่นะครับมันบ่งบอกถึงความเก่านะครับที่ไม่อยากให้มองข้ามกันนะนะครับ ดีกว่าไปมองเส้นนั้นเส้นนี้นะครับมันเป็นพระหล่อโบราณนะเพื่อนๆพี่ ติดมั่งมีมั่ง มันมีมันไม่มันไม่คือมันมันไม่ผิดปกตินะครับที่มันจะมีมั่งไม่มีมั่งนะครับถ้าผมจะบอกไอ้เส้นคอตรงนี้ต้องเป็นรูปนี้ครับนะแล้วผมเอาพระตัวเองเป็นบรรทัดเป็นบรรทัดฐานว่าที่มีอย่างนี้จะแท้นะครับ ผมว่ามันมันเกินไปนะครับผม นะครับก็อยากให้ดูองค์รวมมากกว่านะครับเพื่อนๆพี่นะครับเล่นพระนะเพื่อนๆพี่ นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆพี่ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะนะครับที่ดูกันจนจบนะครับผมก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ